สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎ วันนี้จะมาทำนายดวงประจำเดือนเมษายนนะคะ อันนี้ก็เป็นการทำนายภาพรวมคร่าวๆนะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็แล้วแต่พื้นดวงของแต่ละคนนะคะ แล้วก็แม่หมอทำนายเน้นราศีมากกว่าลัคนานะคะ เพราะนี้เป็นไพ่ยิปซีก็ตามราศีวันที่เกิดเลย ก็เขียนไว้ให้ใต้คลิปอยู่แล้วนะคะ ว่าวันไหนถึงวันไหนนะคะ ก็มาเริ่มเข้าเรื่องชาวไพ่ใบแรกที่ชาวกรกฎได้นะคะ ก็คือไพ่อัศวินเหรียญ2ดาบ4ไม้เท้า5ถ้วย อัศวินถ้วยราชาถ้วย Chariot The Star Wheel of Fortune 3ถ้วย แล้วก็ไพ่ Temperance นะคะ ไพ่ภาพรวมขึ้นมา ก็ถือว่าเหมือนชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงอะดูภาพรวมแล้วไพ่โทนดีนะ แม่หมอมันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดี เปลี่ยนแล้วดีขึ้น มันต้องดีอ่ะ ไม่งั้นจะเปลี่ยนทำไมเนาะ <laughs> มันก็ต้องดีขึ้นเนาะ ประมาณนี้นะคะ ถือว่าก็เป็นไพ่ที่ดีอีกเดือนหนึ่งอยู่เหมือนกันเนาะ มาเข้าเรื่อง เรื่องการงาน บางคนก็มีเกณฑ์เปลี่ยนงาน ย้ายที่ทำงานอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เป็นอะไรที่ดีขึ้นหรือแบบว่าอาจจะต้องย้ายไปทำงานที่ไกลขึ้น แต่มันก็มั่นคงขึ้นแล้วก็ดีขึ้น บางคนก็อาจจะได้ย้ายไกลไปต่างประเทศ ไปต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆในเรื่องการงานนะ บางคนก็อาจจะแบบเปลี่ยนด้วยการปรับตำแหน่งอะไรอย่างนี้นะคะ ถือว่าเป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงเลยทีเดียวนะคะ ส่วนบางคนก็เรื่องงานก็อาจจะได้เดินทางเกี่ยวกับงานมากขึ้นนะคะ ประมาณนี้ในเรื่องการงาน ก็ให้ระวังด้วย เรื่องบางทีอาจจะมีเรื่องไม่เข้าใจกับคนรอบข้างที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ย ก็ให้ระวังเรื่องคำพูดคำจานิดนึงนิดเดียว แล้วก็เรื่องงานก็ถือว่าไปได้ดีเรื่อยๆนะคะ ใครที่เป็นเจ้าของกิจการหรือมีธุรกิจส่วนตัวเดือนนี้คุณจะเห็นความสำเร็จ คุณจะเห็นความมั่นคง ความเป็นรูปเป็นร่าง แบบว่าเหมือนคุณสร้างมากับมือ คุณนับหนึ่งมา เดือนนี้คุณจะรู้สึกว่ามันมั่นคงแล้ว เท่าที่แบบว่าอาจจะไม่ได้ 100% เท่าที่ใจต้องการ แต่ก็ประมาณหนึ่งอะที่แบบว่าเฮ้ยแบบฉันทำมาได้ขนาดนี้แล้วหรออะไรเงี้ยนะคะ ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆเลยนะคะ ถ้าใครทำงานกับต่างชาติอะไรเงี้ย ดีขายของกับต่างชาติ ขายของกับต่างประเทศอะไรเงี้ย โอเคเลยนะ ถือว่าเรื่องงานดีนะคะ แม่หมอจะผ่านแล้วนะ เพราะว่ามัน ถ้าใครเปลี่ยนงานก็ถือว่าเปลี่ยนไปในทางที่ดี มีปัญหาอะไรก็แก้ไขได้ เพื่อนร่วมงานหรือแบบเจ้านายอะไรก็คอยช่วย support คุณหมด อยู่ที่คุณนั่นแหละลังเลที่แบบว่า จะกล้าพูดมันออกมาไหม หรือว่าคำพูดของคุณทำให้มันเหมือนเป็นดาบสองคมอะไรเงี้ย ก็อยากให้ระวังในตรงจุดนี้เฉยๆนะเรื่องงาน ต่อมาเรื่องการเงิน บางคนก็ มีเกณฑ์ที่อยากจะไปกู้เงิน ถามว่ากู้แล้วได้ไหม ดูไพ่เราได้นะ ถ้าคุณไม่ติดอะไรนะ ถ้าเอกสารคุณพร้อมทุกอย่าง อนุมัติแน่นอน บางคนก็มีเกณฑ์จะกู้ซื้อบ้านซื้อรถอะไรอย่างนี้นะ ถ้าหากู้ยืมอยู่ก็มีเกณฑ์ได้นะคะ เรื่องเงินก็ ดูไม่มีปัญหา อะไรในเดือนนี้ ถ้าใครมีก็ลอง เอ่ยปากถาม คนรอบข้างดู เขาก็พร้อมจะช่วยคุณนะ บางคนอาจจะไม่ได้ช่วยในเรื่องเงิน แต่อาจจะช่วยในเรื่องแนวความคิดว่าแบบเจอปัญหานี้เหรอ แก้อย่างนี้สิ ทำแบบนี้สิ อะไรอย่างเงี้ย ทำให้แบบมันดีขึ้นนะคะ มันดูมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องการเงินนะ แม่หมอว่าชาวกรกฎจะต้อง ไม่ซื้อบ้านก็ซื้อรถแน่ๆเลย ชีวิตดูมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ประมาณนี้ ถามเรื่องโชคลาภ โชคลาภมีอยู่ขำๆ โชคลาภออกแนว เขาถูกแล้วมาเลี้ยงเรา <laughs> ซะมากกว่านะ หรืออาจจะได้ลาภเป็นของกิน พาไปเที่ยว พาไปเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยซะมากกว่า แต่ถ้าอยากซื้อก็ซื้อได้นะ ซื้อ ประมาณวัน ถ้าจะเดินไปซื้อลอตเตอรี่ก็ซื้อสักวัน พฤหัส เดี๋ยวแม่หมอดูกันจันทร์อังคารพุธ พฤหัสศุกร์เสาร์ พฤหัสศุกร์เสาร์ได้ แล้วใครที่จะไปกู้เงินนะ ไปวันจันทร์ เอา2วันที่ไม่ต้องไปเดี๋ยว เพราะว่ามันไปได้ทุกวัน มีวันอังคาร กับอาทิตย์ อย่าไปส่งนะจ๊ะ นอกนั้นเธอจะไปวันจันทร์ วันพุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ ได้หมด ยกเว้นวันอังคาร และวันอาทิตย์ อย่าไปยื่น อย่าไปยื่น เดี๋ยวมันจะไม่ผ่านเอานะจ๊ะ อันนี้ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะคะ ถ้าสำหรับใครที่แบบจะไปกู้เงินเนาะ ในเดือนเมษายนนะ อันนี้แค่ของเดือนเมษายนนะ ไม่นับเกี่ยวกับเดือนอื่นนะ เอาแค่เดือนนี้เดือนเดียว ต่อมาเรื่องความรัก ความรักคนที่มีคู่หรือคน บางคู่ก็มี ข่าวดีเรื่องมั่นหมายหรือแต่งงาน คนที่แบบแต่งงานแล้วหรือบางคนก็อาจจะแบบว่าปุบปับรับโชคนะน้องอาจจะมาเดือนนี้เลยก็ได้นะเดือนเมษายนนี้นะคะ ก็ยินดีล่วงหน้าถ้าใครที่แบบว่ารออยากมีลูกมานานแล้วอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ยินดีด้วยล่วงหน้านะคะในเดือนนี้นะสำหรับคนมีคู่ ส่วนคนที่คบกันเป็นแฟนธรรมดาปกติก็ความรักก็เรื่อยๆเรื่อยๆปกติไม่ได้มีอะไรดูจะได้ไปเที่ยวท่อง ไพ่เดินทางมันขึ้นเยอะ มีเกณฑ์อาจจะได้ไปท่องเที่ยวด้วยกันนะคะ อย่างว่ามันเมษาเนาะปีใหม่ไทยมันก็ต้องไปอยู่แล้วแหละบางคนอาจจะได้ไปไกลอันนี้แม่หมอก็อิงหลักความเป็นจริงไงว่ามันก็ต้องไปปะวะเมษามีใครจะนอนอยู่บ้านบ้างอย่างน้อยก็ต้องออกไปเล่นน้ำมานิดนึงเนาะ <laughs> แต่บางคนก็อาจจะได้แบบไปเที่ยวต่างประเทศนะบางคนก็แบบเที่ยวในไทยเนี่ยแหละไทยเที่ยวไทย Amazing นะคะประมาณนี้ แต่กับบางคนก็ คนที่โสดๆนี่บางคนก็ยังคิดถึงแต่เรื่องเก่าๆรักครั้งเก่า ยังไม่เดินหน้าสักทีมันก็มีคนใหม่ๆที่คุณจะได้เจออยู่ในช่วง เดือนนี้นะแบบอาจจะไปเที่ยวแล้วเจอหรือมีคนเข้ามาจีบอะไรอย่างเงี้ยใครที่ยังแบบจมปักกับรักครั้งเก่าอยู่ก็แม่หมอแนะนำให้เดินหน้านะรอแบบ ไพ่มันมีความเปลี่ยนแปลงขึ้นมาแม่หมอว่าคุณต้องเจอใครสักคนที่แบบ ดึงคุณขึ้นมาจากหลุมนั้นน่ะ แล้วก็แบบมีแบบ ความรักครั้งใหม่หรือความรู้สึกดีๆใหม่ๆที่แบบมันดูมีชีวิตชีวามากขึ้นนะคะ ก็ประมาณนี้ ก็สรุปเนาะเดือนนี้ไพ่ถือว่าดีชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี ใครอยากจะกู้ซื้อบ้านซื้อรถอะไรอย่างงี้ก็มีเกณฑ์ได้ถ้าเอกสารคุณไม่ติดอะไรนะ อันนี้อ้างอิงจากเพื่อนเลย ว่า คือท่านแม่หมอว่าถ้านางไม่ติดนางก็ได้อะนะแล้วก็ สิ่งที่เตือนก็แค่เรื่อง คำพูดคำจาให้ระวัง ถ้าเราคนรอบข้างเล็กๆน้อยๆเนาะแล้วก็บางคนที่แบบว่าชีวิตฉันยังยึดติดกับเรื่องราวเก่าๆ ได้ทั้งเรื่องความรักการงานการเงินเลยนะแบบอะไรที่แบบว่า ทำให้คุณแบบจมปักอยู่กับเรื่องเก่าอะไรเงี้ยอยากให้แบบว่าเลือกที่จะเดินหน้ามองไปข้างหน้า แต่ดูจาก คือเห็นไพ่ใบเนี้ยแล้วดูจากไพ่รอบๆแล้วมีความรู้สึกว่า เดี๋ยวมันจะต้องมีเหตุการณ์อะไรสักอย่างหรือใครบางคนนะมาทำให้คุณแบบ เลิกจมแล้วก็เดินหน้าต่อแน่นอนนะคะก็ประมาณนี้แม่หมอขอจบคำทำนายของชาวราศีกรกฎไว้เพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ